โอ้สวัสดีครับคุณลุง
อ๋อสวัสดีครับ
คุณลุงทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ ก็หันอยู่นี่แล้วว่าตัดหลัวอยู่อ่ะหันเป็นอย่างเล่นลิเกอยู่ก้า
อ๋ออ๋อครับครับเอ่อเดี๋ยวผมขอคุยด้วยได้ไหมครับ
อ๋อเชิญเชิญตามสบายเอ้านั่งนั่ง
ครับผมครับครับ โอ้
อ่า อ่าแล้วคุณไปไหนครับ
อ๋อผมมาขายประกันครับคุณลุงครับ
ขายประกันทำล่ะ
ครับผมครับ ช่วงนี้เป็นโควิดนะครับ
บริษัทอย่าง
เอ่อมรณะพาสุขครับคุณลุง
มรณะพาสุข
ใช่ครับมรณะพาสุขครับคุณลุง
อ๋อแล้ว เอแล้วแล้วคุณชื่ออย่างครับ
อ๋อผมชื่อจืดศักดิ์ครับ
จืดซัก
ครับผมผมชื่อ
อ๋อ
จืดศักดิ์ครับ
อ๋อมันเป็นอย่างไร บริษัทมรณะพาสุข
ครับถ้าทำประกันกับบริษัทนี้นะครับป่วยก็มีความสุขนะครับตายก็มีความสุขนะครับคุณลุง
ป่วยก็มีความสุข
ครับผม
ตายก็มีความสุขโอ้
ครับผม
รู้มาเข้าใจ
มันคืออย่างนี้นะครับคุณลุง
อ่ามันอย่างไร
สมมุติว่าคุณลุงป่วยคุณลุงเข้ารักษาในโรงพยาบาลคุณลุงก็จะได้รับค่าชดเชยวันละ สองพัน บาทนะครับ อ่า สมมุติว่าคุณลุงตาย คุณลุงก็จะได้ค่าเบี้ยประกันอีกสามเท่าของเงินประกันนะครับ สมมติว่าคุณลุงตายนะครับ
เนี่ยมาตายได้ซื้อบ่จะตายแล้วอีก
อ๋อ บริษัทเอ่อมรณะมีสุขครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
เออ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 อ่ะตายก็ตายอ่ะ
มันไม่แน่นะครับคุณลุง โควิดรอบที่สองมาเนี่ยคุณลุงอาจจะติดโควิดตายก็ได้นะครับ โควิด
ลุงมาไปไหนสักเตื้อ ไม่ไปทิ้งโควิดโควิดไหนเงินวิทย์อย่างเดียวนะกะ
โอ้
บกหลวงมันข้ามมันข้ามเนี่ย
มันก็ไม่แน่นะครับคุณลุงคนอื่นอาจจะเอามาติดกับคุณลุงก็ได้
ไผ่จะมาติดนี่ลุงมาไปไหนสักเตื้อเนี่ยตัดหลวงมันข้ามมันข้ามเนี่ยไผ่จะมาติด
อ๋อ มันก็ไม่แน่นะครับคุณลุงตอนนี้ผมถามอาการคุณลุงก่อนนะครับ คุณลุงมีอาการไอไหมครับ
ไอ้อื้อ
มีอาการไข้ไหมครับคุณลุง
อื้อบักไข่สักกำเตื้อตั้งแต่เกิดมานี่บักไข่สักกำเตื้อ
มันไม่แน่นะครับคุณลุงถึงคุณลุงจะไม่เป็นโควิดแต่ว่าทางบริษัทเราก็ยังมีประกันอีกด้านอื่นนะครับ เช่น อุบัติเหตุ สมมุติว่าคุณลุงตัดฟืนอยู่ ตัดโดนนิ้วตัวเอง ทางประกันก็จะจ่ายเบี้ยประกันให้คุณลุง นิ้วละหนึ่งแสน สองนิ้วก็สองแสน สามนิ้วก็สามแสน ไม่เชื่อคุณลุงก็ลองตัดนิ้วดูตัวเองดูสิครับ
คนง่าวแล้วก็มามาตัดนิ้วตัวเก่าอ่ะ
ครับลองลองลองดูนะครับ
อืม
คุณลุง
อืมโอ้มาอู้เป็นลางอีอันฮะบัตัดก็ได้รู้ป่ะ
หรือไม่แน่นะครับ คุณลุง
อ่ะหมอ
สมมุติว่าคุณลุงเดินข้ามถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุรถชนตาย คุณลุงก็จะได้ค่าประกันเพิ่มเป็นห้าเท่าเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ บริษัทมรณะมีสุขนะครับ คุณลุง
ไม่จากที่เต้าของจ้าเรื่องลุงหรือบาตาย
มันก็ไม่แน่นะครับ คุณลุง ถ้าสมมุติว่าคุณลุงเดินตกบันไดหัวล้างข้างแตก
เอาไม่ละ
ครับ ถ้าคุณลุงไม่ตาย คุณลุงก็จะได้เบี้ยประกันตลอดชีวิตเลยนะครับ คุณลุงเนี่ยแหละครับมรณะมีสุขนะครับเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวขอถามกันเนาะ
ครับผม
บัดเดี๋ยวเนี่ยจะมาขายประกันก็จะมาแจ้งกันตาย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คุณลุง ผมมาช่วยเหลือนะครับ ตามนโยบายของบริษัทมรณะมีสุขนะครับ คนเราเกิดมาก็ต้องตายนะครับ ทุกคนนะครับ เกิดมาก็ต้องตาย
บาตายมาตายบ้านนี้แผ่บาตาย
บ้านคุณลุงเนี่ย มันจะไม่มีใครตายเลยเหรอครับ จะอยู่ค้ำฟ้ากันเลยเหรอครับ คุณลุง
ก็มาแน่อาจจะมีตายวันนี้สักคน
ใครเหรอครับ คุณลุง
ทิ้งเนี่ยกะแล้วอะเอาใจฮะกะ